120,000 บาทนะครับ โอ้ยหนวดแมวผมเพิ่งดูข้อความไอ้หนวดแมวมาขอผม PK ด้วย ส่งข้อความมานะครับ ร้อนไม่ได้เลย เจอเด็กหงยั่วเลยไม่ได้เลยแม่งร้อนทุกที ใช่ครับ เอาเหรอไอ้ หนวดแมว พิมพ์เหรอ นั่งโซนไหนล่ะครับ เดี๋ยวดูเฮ้ยตอนนี้แฟนบอลเริ่ม มาเยอะแล้วตอนเนี้ยฮะ
เริ่มมาเยอะ
น่าจะใกล้ออก
15 นาทีแน่เลยเที่ยง
ครับเนาะ พี่จะโกนงั้นถ้าเกิดนักบอลอังกฤษมาฝากพี่ถ่ายวิดีโอแล้วพี่ AirDrop ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมไลฟ์
ได้ได้ ได้ครับผม มันมีทีมงานถ่ายอยู่ที่หน้า
เอาเหรอไอ้หนวดแมวเหรอ เดี๋ยววันไหนผมชวนมัน PK ดีกว่าไอ้หนวดแมวขึ้นไลฟ์อะแล้วทุกคนอะไปรุมอวยพรมันดีกว่า ได้ เดี๋ยววันไหนไอ้หนวดแมวเข้ามาเดี๋ยว ให้มันขึ้นแล้วก็ เราก็ไปรุมอวยพรกัน ไม่เป็นไรถือว่าไอ้หนวดแมวเป็นที่ระบายของพวกเราแล้วกัน จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้ค่าหรอกครับแต่ว่าถือว่าให้มันเป็นที่ระบายของพวกเราแล้วกัน ขอให้มันเป็นที่ระบายของผมแล้วกัน ใช่ใช่ถือว่ามันเป็นโถส้วมอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิด เหมือนแบบ เขาจะบ้า FC ถ้าเกิดแบบสมมติ ถ้าไม่เหมือนแบบ ถ้าคิดว่าเป็นยุงก็ไม่ได้ถ้าเป็นยุงเราต้องปัดไงเราก็ต้องยังปัดทิ้งปัดอะไรเงี้ย ถือว่ามันเป็นอะไรดีวะ มันเป็นแบบ มันเป็นก้อนอะไรสักอย่างอะที่เราไประบายกับมันแล้วกัน ผมพูดเรื่องบอลดีกว่า สาวไม่มีเลยครับที่นี่ ไม่ค่อยมีสาวเลยส่วนใหญ่มีแต่แฟนบอลนี่แฟนบอลมารอเต็มเลย เอา piano ออกไปแล้วนะครับ ผมแสดงว่าเลียปากมันยิ่งแห้ง ตุ้มหูโคมฮาร์ดอันนี้ซื้อแจ็คแฟนฉันมานะครับ ซื้อแจ็คแฟนฉันมา FC
ออกซิเจน
แต่ผมขายไอ้ต่างหู Cartier นะครับใครจะเอาบอกนะครับ เหมือนแจ็คสันหวังนะครับซื้อมานะครับ ที่เจาะหูเพราะอยากใส่ Cartier อะไรตอนแรกอะ แต่ใส่แล้วรู้สึกไม่เข้าอะรู้สึกแบบหน้าเกเรไปอะ อากาศร้อนครับ ร้อนมากอากาศอะ ผมกลัวถ้าจุดโทษอังกฤษจะแพ้อีกเลย กลัวมากผมมันเป็นคนหลอนกับจุดโทษทีมชาติอังกฤษมาก ผมดูอังกฤษตั้งแต่เด็กๆนะจุดโทษแม่ง แพ้เกือบทุกครั้งอะ มายุคนี้ดีหน่อยที่ตัวยิงจุดโทษเป็นตัวแบบ เขาเรียกว่ามือสังหารของสโมสรทุกคนนะครับ ซาก้าพาเมอร์โทนี่เทรนต์ แล้วใครอีกอะ ใครอีกวะ ซาก้าพาเมอร์ โทนี่ เทรนต์ แล้วใครอีกคนวะ เคน
เอานี้เนาะ
ชอบโดนเปลี่ยนตัวออกก่อน
ทาปากได้
ออกครับพี่
เนี่ยเอาปาดได้เลยปาดได้เลย
จูดอ่ะจูดจูดจูดผมครับ จูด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  จูดจูด คือถ้าลงมายิงลูกโทษอะผมอยากให้เทรนต์ยิงนะ ผมเป็นเด็กผีก็จริงนะแต่ว่าผมว่าเทรนต์มันยิงลูกโทษชัวร์นะลูกนิ่งเขาดีนะครับ เทรนต์อาโน ไมนูผมกลับเสียวนะ ถ้ายิงลูกโทษอะ ผมว่าเขายังเด็กอยู่อะ ถ้าผมมองอะ ถ้าผมมองอะไมนูยิงลูกโทษอะเขาจะเครียดเพราะเขายังเด็ก ซาก้าเขาก็เริ่มนิ่งแล้วเขาเคยมีประสบการณ์ เทนก็ยิงชัวร์กว่าเมนูผมว่าเพราะผมยังไม่เคยเห็นเมนูยิงลูกโทษ ผมมองนะครับ ผมไม่ได้อคติเลย แบ็กซ้ายจริงๆก็อยากให้ลุคชอ แต่ผมว่าเขายังใช้ทิปเปียเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าทิปเปียมาตั้งแต่ ทิปเปียเขามาตั้งแต่แมตช์แรกไง balance ทีมมันก็ต้องแบบไม่รู้นะถ้าผมมอง เซาเกตอะผมว่าชุดเดิม คือเทนลูกนิ่งเขาดีลูกเตะมุมลูกฟรีคิกอะไรเขาดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดให้เขามาเล่นกลางมาเล่นไม่ได้ เราเล่นแบ็คขวามันก็ไม่ได้เพราะมีวอลเกอร์แม่งเล่นดี จบในเกมดีกว่า ก็อยากให้จบในเกมนะครับเพราะเตะที่นี่3 ทุ่ม 3 ทุ่มครั้งที่แล้วก็โอ้โหกว่าได้นอนตี 1ขนาดจบในเกมนะ ถ้าต่อลูกโทษผมแม่งได้นอนตี 3มาผมว่า เยอรมันอากาศร้อนนะครับ แต่เปลี่ยนมายิงลูกโทษเลยก็ไม่ได้เพราะว่าอังกฤษเคยมีประสบการณ์นะครับครั้งที่แล้วเปลี่ยนแรดฟอร์ด เปลี่ยนซานโชลงมายิงลูกโทษไม่ยิงไม่เข้า เหมือนร่างกายมันยังไม่ได้วอร์มอะ FC เหมือนร่างกายมันยังไม่ร้อนอะมันยิงมันเก่งเว้ย ลองเลยเราก็ทำนายทีมรักเราชนะอยู่แล้ว เหมือนเจอแมนยูอะ ตั้งแต่เด็กอะ ทำนายไม่ชนะทุกนัดอะ ยันหมดตัว แม่งก็ยังชนะอยู่อะ ใช่ผมพวก loyalty FC ผมมันไม่ได้เลยนะ ถ้าจะให้แบบสมมติแบบ มีทีมรักแล้วไปสวนทีมรักทำไม่ได้เลยไม่เคยเลยในชีวิต ไม่เคยสักครั้งไม่ได้ แม้ทีมชาติไทยเจอซาอุเจออะไรก็ตามไม่ได้เลยผมทีมชาติไทยอย่างเดียว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอเอกมาอีกแล้วพิมพ์หยาบอีกแล้ว พิมพ์หยาบไปแล้วมึงไอเอก มึงพิมพ์ไม่ดีมึงพิมพ์ไม่ดีไอเอก ไอเอกอย่าก้าวร้าว หน้ามึงแก่กว่าโคบี้เมนูอีก มีวุฒิภาวะหน่อยเอกมึงอะกูด้วยทั้งมึงทั้งกูอะ มีวุฒิภาวะหน่อย ไอเอกไอเอก ไอเอกหัวดอ ยามาโหดมากใช่ครับ เป็นเด็ก16ที่โหดมากนะครับ ตั๋วนัดชิงพี่ต่อซื้ออะไรพี่120,000นะพี่
120,000
120,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าตั๋วนัดชิง120,000นะครับอยู่ใกล้ขนาดไหนแล้วก็ข้างๆจะมีคนดังไหมนะ
มีแน่ๆ
เพราะว่าที่ดูอยู่เนี่ยน่าจะแบบใกล้มากนะ
ใช่ใช่
มาดูนะครับว่าแบบว่า จะมีคนดังไหมนะครับจะเจอคนดังไหมนะครับค่าตั๋ว120,000นะครับอยู่ริมสนามนะครับ เดี๋ยวจะนี่ครับเดี๋ยวซื้อน้ำเสร็จแล้วก็จะพามา เดี๋ยวจะพาไปดูนักบอลอังกฤษนักบอลยังไม่มานะพี่นะถ้ามาแม่งเฮนะ
เนี่ยไลฟ์อยู่ในเพจในไลฟ์ TikTok EA ด้วย
อ๋อเหรออ๋อ EA เหรอ
ใช่
อ๋อ หรือว่าเดี๋ยวผมออกก่อน FC ไปดูในเพจ EA FC Mobile
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร ไลฟ์ได้บอกไปแล้วสองช่อง
ขำๆเล่นๆ FC เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับในเพจ EA Sport นะครับ FC Mobile นะครับ
TikTok
TikTok นะครับ TikTok นะครับ เข้าไปดูเดี๋ยวผมบอกพี่ต่อแล้ววันนี้แจกของให้ FC นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนบอลเตะนะครับที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ แล้วก็ FC ก็ใครเชียร์สเปนก็เชียร์สเปนนะครับเชียร์อังกฤษก็เชียร์อังกฤษนะ
ตัดไป
แล้วก็คอมเมนต์มาว่า ชอบ นักบอลคนไหนในชุดนี้นะเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราให้ทีมงานไปอ่านข้อความนะครับแล้วก็แจกเสื้อนะครับส่งถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ พี่อ๋อให้เขามาคอมเมนต์ได้ไหมหรือว่าให้
ได้นะ หมายถึงว่าตอนไลฟ์เหรอ
เพจมาขอผมขึ้นได้ไหมล่ะแต่ผมได้แชร์สองหน้าแล้ว
อ๋อได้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 
ก็เดี๋ยวพอผมออกให้ FC ไปตามดูเผื่อดูนักบอล แฮชแท็ก ได้นะครับเดี๋ยวจะมีแฮชแท็กให้นะครับ ผมมาอยากทำแก๊งมากนะเป็นแบบครอบครัว หัวม่วงอะครอบครัวขาหื่นอะแล้วก็เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีกฎ ของครอบครัวขาหื่นก็คือห้ามยืมตังค์กันพอแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนแบบได้ช่วยเหลือกันอะ FC เหมือนสมมติไป จังหวัดนี้แล้วก็ยางแตกก็จะมีแบบพี่มาช่วยเหลืออะไรเงี้ย เป็นพี่เป็นน้องกันอะ ดีไหมครับ ดีเลยใช่แต่ว่าเราก็ต้องมีกฎของครอบครัวเราว่าอย่างเดียวเลยก็คือห้ามยืมตังค์เด็ดขาด ห้ามยืมตังค์แล้วก็ห้ามจีบผู้หญิงของเพื่อน <laughs> ห้ามยืมตังค์และห้ามจีบผู้หญิงของเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วเวลามีแบบใครมาแบบ ใครมาทำร้ายพวกเราอะเราก็ช่วยกันอะ ช่วยกันอะ กฎเหล็กคือห้ามยืมตังค์แล้วก็ห้ามจีบ เมียเพื่อน กฎเหล็กเลย ดีไหมครับ แล้วต่อไปผมก็เหมือนพี่กันจอมพลังอะ กับแก๊งอะ ครอบครัว มีอะไรก็ช่วยกันในกลุ่ม
เดินมา
รวยจนไม่เกี่ยวพี่น้องกัน ถ้าเมียเพื่อนเล่นด้วยก็ อย่าให้เขารู้
ร้อง It's Coming Home ไง
อะไร อ๋อเขาเริ่มร้องเพลงอะไรวะเพ่
พี่โฟครับพี่โฟ
แกล้งหยอกหยอกเมื่อกี้หยอกนะเมื่อกี้หยอกนะ เมื่อกี้หยอกนะ เนี่ย ให้เขาขอเข้ามาได้
เนี่ยกำลังถามอยู่เนี่ย
ขอจอยผมเลยพี่มาแล้วเหรอจ๊ะเป็นโนจ๋า มาแล้วเหรอจ๊ะ พี่กำลังรวมครอบครัวอยู่เปียโน กำลังรวมครอบครัว FC ขาหื่นอยู่เป็นแบบเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเป็นกลุ่ม FC ขาหื่นจังหวัดนี้กลุ่ม FC ขาหื่นจังหวัดนี้อะไรเงี้ย แบบปีนึงก็นัดรวมครอบครัวสักทีนึง แล้วก็มีกฎ เหล็กก็คือห้ามยืมตังค์กันเด็ดขาดใครยืมตังค์กันก็ออกจากกลุ่ม รวยจนไม่เกี่ยวเป็นพี่น้องกันหมด อายุเยอะอายุน้อยไม่เกี่ยวเป็นพี่น้องกันหมดแล้วก็ต้องสุภาพ ต้องสุภาพนะครับไม่ก้าวร้าวกันนะครับ ใช่เรา FC ขาหื่น
พี่รอนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เดินไปดู
เรา FC ขาหื่นคุณธรรมนะครับพวกเรา FC ขาหื่นคุณธรรมนะครับ เห็นไหมครับในเพจของโหนกระแสเห็นไหม ใส่เสื้อเดมอนเมสอ่ะน่ารักมากมันเขารอซื้อเสื้อแล้วก็ไปทำความดีนะครับ สระบุรี เทพไปแล้วเทพไม่พิมพ์มาเลยเหรอ แชร์ทำบุญได้เปล่าบางละมุงสระบุรีครับเห็นไหมครับ จันทบุรีสวัสดีครับ อยุธยาท่าเรือครับสวัสดีครับ บูไนสวัสดีครับบรรดาเสรีเบกาวันเหรอครับพี่ ปัตตานีสวัสดีครับ เนี่ยแล้วก็เป็นกลุ่มแล้วก็แบบว่าสมมติพี่ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยพี่ก็แบบ ถ้าเกิดอยากไป แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไปเที่ยวสระบุรีแล้วพี่อยากต้อนรับพี่จากสุราษฎร์อะไรเงี้ย ดีเลยจะได้มีเพื่อนกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ นี่ถ้าเกิดอังกฤษชนะเนี่ยผมได้ทำบุญ50,000ถ้าเกิดวันนี้นะครับอังกฤษชนะเนี่ยผมก็ได้ทำบุญ50,000นะครับเพราะว่าผมชอบ เล่นกับพี่อาร์ตเล่นแบบแต่ไม่เอาเงินไป ไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรไม่ดีนะครับพี่อาร์ตเขาเลือกฝรั่งเศสผมเลือกอังกฤษ ถ้าเกิดฝรั่งเศสเป็นแชมป์เนี่ยผมไม่ต้องทำบุญ50,000นี่อังกฤษเป็นแชมป์ถ้าอังกฤษเป็นแชมป์พี่อาร์ตก็ต้องทำบุญ50,000มาแฟรงก์เฟิร์ตเร็วผมเพิ่งออกมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
นิกกี้ต้องเป็นคนกด นีน่า
อ๋อไม่ใช่คือผมมาเลือกกันมาตั้งยังไงพี่
เออนีน่ากดไม่ได้ต้องนิกกี้เป็นคนกด
เรียกต้องให้เขาขอเข้ามันใน ไอเนี่ยพี่
เขากดไม่ได้
เอาเหรอ แล้วก็ได้ครับคือผมเลือกมาตั้งแต่ รอบแรกเลยคือแบบก่อนบอลเตะเลือกมาทีมหนึ่ง คุณอาร์ตเขาเลือกฝรั่งเศสแล้วผมมาเลือกอังกฤษ แล้วก็เลือกมาว่าทีมไหนเป็นแชมป์อ่ะ อีกคนน่ะทำบุญ50,000แต่ฝรั่งเศสมันตกไปแล้ว ก็เหลืออังกฤษ ตอนเนี้ยถ้าสเปนแชมป์ก็ไม่ต้องทำบุญ หมาก็หาข้าวกินเอง
เรายังไม่ได้เลยเปล่าวะ นานมากเลยนะ
ยังไม่ได้ทำไมรอนานจัง
นานแล้วอ่ะ
มันต้องกดยังไงพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ
EAS
E A
S
S
FC Mobile ได้ปะ เขียนให้
เนี่ย FC ใช่ป่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ EAS ขีด
T E A S ขีด
แล้วก็ FC มานะอะไรนะ
ไม่มีสิทธิ์ ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์อ่ะนี่ก่อน
นั่นแหละ
ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการจัดรวม หรือว่าให้เขากดของผมมาได้
เขากดของไม่ได้นะ
จริงเหรอ ไม่มี อ๋อมันต้องต่างคนต่างฟอร์
อ๋อหรือว่าใครไม่ได้ฟอร์
กันก่อนพี่
พี่ถาม
ให้เขามากดฟอร์ผมก่อนได้ไหมครับแล้วก็ไลน์เนี่ย FC บอก EA Key Sport FC Mobile มันต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
ก็กดแล้วแต่พี่ถาม
อ๋อ FC บอกต้องฟอร์กันครับนานจังเลยน้ำ แค่น้ำมันนานจัง Hi. We waiting for water. Thank you.
เราไม่ต้องใช้นี่ก็ได้มั้งแก้ว
ไม่ต้องก็ได้พี่เนาะ เครื่องร้อนแล้วแป๊บเดียว ได้ครับถ้าเกิดอังกฤษชนะนะครับได้ทำบุญ 50,000 นะครับ เดี๋ยวก็มาเลือกกันนะครับว่าอยากเอาไปทำที่ไหน มาละแฟนบอลเริ่มเยอะละ ร้อนด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูต่อในเพจ EA Sport FC Mobile นะครับ เดี๋ยวให้เขาฟอลผมมาเพจ อันนี้
นี่นะ
น้ำ นี่ครับให้ใคร
อีกอันหนึ่ง ไม่บอกแค่บอกคนไลฟ์
คิมิโกะเลย
อ๋อ
ร้อนมากโหแดดแม่งร้อนจริงอะ โอ้ยมันโอ้ยเหี้ย ร้อนจัดไม่ไหว ร้อนมาก โอ้ผม Live จากแบต100เหลือ60แล้วตอนนี้เดี๋ยวไปดูในเพจ ของ EA Sport ก่อนแป๊บนึง เหมือนมือถือจะค้างแล้วไลฟ์นานเกินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับไปตามเยอะนะครับเดี๋ยวมี แจกเสื้อบอลนะครับ
มันได้
เห็นหน้าน้องเขาอยู่ตอนนี้
ต้องเปลี่ยนกล้องก่อนเหรอ นี่ขึ้น
จะจับกล้องไงวะ
เนี่ยครับไปดูเยอะๆนะครับ พี่ต่อ เดี๋ยวไม่ใช่พี่เดี๋ยว EA ต้องขึ้นไลฟ์อะพี่อันนี้เขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์อะ เดี๋ยวหรือว่าพี่เอาเครื่องมาไหมเดี๋ยวผมกดให้ดีกว่า อันนี้เขายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์ พี่ต่อเดี๋ยว เอามือถือมาก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผม ไม่ มาพี่ แล้วเดี๋ยวให้ FC ไปดูของพี่นะ ของผมเครื่องร้อนละ
ได้
ไลฟ์นานเกินโอเคเดี๋ยวกดออกก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวกดออกก่อนนะครับแป๊บนึงนะ ปึ๊บออกจากไลฟ์ก่อนปึ๊บยืนยันปึ๊บแล้วก็เข้าไลฟ์เลยพี่แล้วทีนี้พี่ไลฟ์ เลยครับกดไลฟ์เลย ตอนนี้พี่เข้าใน EA อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคไลฟ์เลยปึ๊บไลฟ์เลย โอเค ไลฟ์ไลฟ์ โอเคไลฟ์ปึ๊บ โอเคอันนี้เขาตาม ผมแล้วใช่ไหมครับ เขาตามผมแล้วปุ๊บเขาไปปิดปลดล็อกแขกรับเชิญหลายคน
มันทำยังมันทำไม่ได้มั้ง นิกกี้ต้องเป็นคนแบบเหมือน
ไม่ได้ ผมเชิญนะมัน ผมเชิญ ก่อน
ตัวนี้มันเย็นกว่า
ไม่มีสิทธิ์พี่เขาปิด ทำไง
ไม่ได้อะ
งั้นก็ไม่เป็นไรให้ FC เข้าไปตามได้ไหมนะ โอเค โอเคเนี่ย FC เริ่มเข้ามาดูแล้วโอเคพี่ FC เข้าไปดูเยอะนะครับชื่อเพจ EAS-FC Mobile นะครับผม โอเคบ๊ายบายนะ ปิด ก่อน ได้ เปิดเครื่องค้างแล้ว